ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สี่สิบห้า
เรามาเที่ยวบ้านเกิดน้องสปอยแล้วนะครับที่นาบอนนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่นาบอนใช่ไหมน้อง
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินทางไปภูเก็ต สวัสดีคุณเมป้า
เราก็จะพามากินอาหารทะเล
โอ้มาแล้ว
มากมาก
ยังขยับอยู่เลย หอยนางรม อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเข้าสู่ channel เมาส์ณัชชานะครับง่วงมากตอนนี้เพราะว่า
ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่สี่สิบห้า
โอ้โหคือทุกคนผมบอกเลยนะว่ามานาบอนเนี่ยคือแบบได้นอนน้อยมากนะคือแบบนอนตื่นเช้าทุกวันเลยนะและวันนี้เป็นวันที่ตื่นเช้าที่สุดเลยเพราะว่ามีคิวแน่นมากคิวแน่นกว่าตอนอยู่กรุงเทพเยอะมากๆเพราะว่าต้องไปที่นู่นไปที่นี่เยอะมาก
ไม่คือนานๆมาทีอ่ะญาติญาติเขาก็อยากจะพาไปที่นั่นไปที่นี่ไปที่นู่นไงคือญาติทุกคนเขาน่ารักมากๆเลยไง
ใช่ ใช่แต่แล้วก็แต่ละที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบว่าสวยมากๆนะครับที่ญาติๆน้องปอยพาไปเที่ยวอย่างที่บอกว่าน้องปอยเขารู้จักคนเยอะมากที่เราตื่นเช้าเราจะไปที่ไหนน้อง
เราจะไปเขาศูนย์
เขาศูนย์
เขาชื่อว่าเขาศูนย์จะเป็นแบบว่าเหมือนเราไปยืนอยู่บนบนบนหมอกอ่ะ
คือผมเห็นรูปแล้วนะที่เขาศูนย์เนี่ยผมเห็นแล้วแบบโหมันได้ขนาดนี้เลยเหรอเหมือนเราไปอยู่เหนือเมฆอะ เหมือนแบบถ้าแบบเราถ่ายรูปกับหมอกอ่ะมันจะคล้ายๆเมฆเว้ยมันแล้วแต่วันด้วยปะว่าแบบมันไปแล้วมันจะแบบเจอ
ใช่มันแล้วแต่ดวงคือแต่ละวันไปอ่ะไม่เหมือนกันเลย
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะว่าถ้าถ้าไป
สวยที่สุดมันจะเป็นยังไง
แล้วเจอเอ่อหมอกเยอะๆเนี่ยแล้วสวยที่สุดมันจะเป็นอย่างนี้นะมึงนี่เป็นไงโห
สวยไหมทุกคนแต่ตอนนี้ต้องไปแล้ว
สวยมากแต่ ตอนนี้เราต้องรีบไปแล้วเพราะว่าถ้าเราไปช้ากว่านี้มันจะไม่เจอหมอก
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดู
ไป
ไป
ไปครับ คนเก่งขับรถให้นะคนเนี้ย อ๋อสองปีที่แล้ว เดินดูทางก่อนนะเพราะว่า ทางเดินขึ้นมัน มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆขึ้นมาแล้วนะครับ คือหมอกมันไปอยู่ฝั่งนู้นหมดนะเห็นปะแต่ตรงนี้ก็ยังสวยอยู่นะดูตรงนู้นดิเห็นปะ นู่นน่ะ ตรงนู้นหมอกเต็มเลยอ่ะ
กากาตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอฉวางติดเขตทานพอส่วนนี้คือส่วนที่จะสร้างทำรูปพ่อท่านคล้ายใหญ่ที่สุดในโลก
ถือให้กะ อ๋อเขาจะทำที่นี่เหรอ
ทำตรงตรงจุดนี้
แล้วการละที่นี่เขามีเหมือนเราขึ้นมาทุกครั้งมันมีหมอกตลอดเลยไหมอะคะ
ก็เกือบทั้งปีเพราะว่าตรงตรงจุดนี้เป็นจุดที่มีความชื้นสูงแล้วก็กลางวันถ้าอากาศร้อนตอนเย็นฝนตกก็หัวรุ่งอีกวันหนึ่งก็จะมีหมอกขึ้น
มีหมอกเยอะที่มาทุกๆครั้งที่มามันก็จะต่างกันมันจะไม่มีครั้งไหนที่เหมือนกันเลยแต่วันนี้เราได้เจอพระอาทิตย์ไง
แล้วก็ถ้า วันนี้เจอพระอาทิตย์หมอกน้อยทีนี้พอไม่มีหมอกก็เห็นธรรมชาติสวนยางอยู่ด้านล่างที่มองไกลๆๆนี้ก็คือน่าจะเป็นเทือกเขาบรรทัดแล้วที่ยอดที่ไกลๆที่มี เมฆขาวๆปกคลุมอยู่นู้นก็คือเขาเหมนอำเภอนาบอน
ระหว่างนี้เราก็ชมวิวไปก่อน
นี่ระหว่างนี้เรามาดูน้องตูนน้องตูนทำอะไรน้องตูนทำอะไร
เรามีกาแฟสดด้วยนะ
กาแฟ
นี
นี่
มีกาแฟมีอาหาร
่
เป็นความหวังของทุกคนนะทุกคน
เช้า
ความหวังของหมู่บ้านนะน้องตูน
ยืน เอาล่ะตอนนี้ก็เราก็จะปิดทริปนะครับที่เรามาเที่ยวบ้านเกิดน้องสปอยแล้วนะครับที่นาบอนนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่นาบอนใช่ไหมน้อง
ใช่เดี๋ยวเราจะเดินทางไปภูเก็ต
ใช่คือบรรยากาศสวยๆอย่างนี้เลยที่เขาศูนย์นะครับแล้วก็ก็อย่างที่น้องปอยบอกเดี๋ยวเราจะไปภูเก็ตกันต่อไปที่โรงแรมไหนครับน้อง อ๋อจำชื่อโรงแรมไม่ได้เหรอ
อ๋อเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรง
โรงแรมญาติตัวเองทำไมจำชื่อไม่ได้อะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่โรงแรมปามุกโก้ทุกคนแล้วเป็นยังไงทุกคนต้องตามไปดูนะบอยก็ไม่เคยไปนะแต่ได้ข่าวว่าสไลเดอร์ใหญ่มาก
เออเดี๋ยวเราไปเล่นกันสไลเดอร์นี่คือมันเป็นเครื่องเล่นของภาคอีสาน
ทำไมอ่ะ
สไลเดอร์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 
ไอ้ค่ะ ไอ้ของหมอหันหลังเดี๋ยวนี้ไป
เย้
และแล้วเราก็ได้วาร์ปมาถึงภูเก็ตแล้วนะคะวันนี้เรามาพักที่
ปามุโก้
ปามุกโก้
ปามุโก้เป็นโรงแรมที่น่ารักมากๆนะห้องของเราเนี่ยคือพอมองออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเห็นเป็นสไลเดอร์เลยมีทั้งของเด็กมีทั้งของผู้ใหญ่เป็นสไลเดอร์ที่สูงสี่ชั้นเลยนะ
โรงแรมเนี้ยเขาสร้างมาเพื่อแบบว่าสำหรับครอบครัวที่พาเด็กๆมาเที่ยวได้เลยนะพี่เมาเพราะว่าสไลเดอร์เนี่ยน้ำมันลึกเออเมตรเมตรครึ่ง
ไม่ไม่ไม่ถึงเมตรสองเอง
เออใช่เมตรสอง
เมตรสองเองซึ่งเด็กเก้าขวบสิบขวบส่วนใหญ่ก็มาได้หมดแหละ
ใช่
ซึ่งที่นี่เนี่ยพี่สาวของหนูมาบ่อย
พี่เมเปิลมาบ่อยมาก
หนูเคยมาปะเป็นของเพื่อนป้าใช่ไหม
ไม่เคย เป็นของญาติ
เป็นของญาติก็ตั้งแต่ตอนเช้านะครับวันนี้ต่อเนื่องจากที่เราไปเที่ยวที่ เขาอะไรนะ
เขาศูนย์
เขาศูนย์น่ะวันนี้เราจะทำ challenge กูจะไม่อาบน้ำทั้งวัน
เดี๋ยวไปอ่านในสระ
เป็นวันแรกที่มาถ่ายคลิปแล้วไม่ได้อาบน้ำเว้ยคืออืดๆดิภาษาใต้นี่จะใช้คำว่าพอเห็นคนไม่ได้อาบน้ำแล้วแบบเหงื่อทุ่มๆแล้วก็ดูสกปรกแต่พอที่ว่าอืดๆนี่อืดๆนี่วันนี้เราสองคนอืดๆมากนะคือตอนแรกผมว่าจะอาบน้ำไอ้นี่ก็ไม่ให้อาบเพราะว่าเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวก็ไปลงน้ำอยู่แล้วส่วนไอ้พีเจเนี่ยตอนแรกว่าจะให้มันรีวิวห้องซะหน่อยเพราะว่าพี
เอือดเอือด เอือดเอือด มันไปแล้วมาเห็นสระว่ายน้ำอ่ะ
พีเจมันรีวิวห้องเก่งมากแต่ว่ามันมันกรี๊ดมันร้องมันมันไม่ยอมอยู่อ่ะส่วนตอนนี้เดี๋ยวให้น้องปอยทำหน้าที่รีวิวห้องหน่อยไหนๆเรามาแล้วห้องน่ารักมากเลย
มานี่เปิดประตูห้องเข้ามาเราก็จะเจอห้องน้ำตอนแรกคิดว่าห้องน้ำมันมันปิดอยู่แบบนี้
อ่า
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยโรงแรมนี้มีประตูห้องน้ำเหรอ
แต่เป็นห้องที่กว้างใช้ได้อยู่นะ
มาต่อตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้านี่กระจกปิด
อืม โอ้ไฟเปิดปิดที่กระจกได้ด้วยเท่จังเนาะ
โอเคต่อมานี่เห็นไหมเขาต้อนรับเราเนี่ยเวลคัมกับน้องช้างชบาแก้ว
Welcome ชบาแก้วนี่คือช้างในเรื่องอะไร
ก้านกล้วย
ก้านกล้วยตอนนั้นพี่พี่พี่เมาไปปริศนาฟ้าแลบอ่ะ
เออ
เขาถามว่าชบาแก้วเป็นช้างในเรื่องอะไรปะ
ก้านกล้วยมีแฟนชื่ออะไรครับ
ก้านไม้ นี่เตียงก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะ
แล้วก็ผล ไม
king size เลย้ไม่นี่คนเก่งจะกินตั้งแต่เข้ามาเมื่อกี้แต่ว่าพี่มาบอกว่าเดี๋ยวขอถ่ายก่อนเอาคนเก่งกินได้เลยครับชอบผลไม้เนี่ย เอฟ ซี คนไหนเนี่ยอยากส่งอาหารมาให้ปอยนะไม่ต้องคิดมากเลยว่าจะส่งอาหารอะไรนะครับเพราะว่าคนเก่งเนี่ยกินผลไม้ได้ทุกชนิดนะครับยกเว้นเสาวรสถ้าใครทำเกี่ยวกับผลไม้ก็ส่งมาให้คนเก่งกินได้นะ
ใช่
คนเก่งพร้อมจะไปเล่นสระน้ำยังกันหรอ
พร้อมแล้วพี่เราเปลี่ยนชุดเลย
ไปเลยไหม
ไปเลย
ไป เจอตัวแล้วเป็นไงไปเล่นสระสระไหนมาเมื่อกี้
นี่ไปเล่นโซนเด็กมานะครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับโซนเด็กครับ
ก็โอเคนะ แต่เมื่อกี้นะ ไปเล่นฝั่งนี้ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังจะไปเล่นตรงไหนครับ
นู่นครับ
โอ้โห
อันนี้คือสไลเดอร์ที่สูงเกือบจะเท่าตึกสี่ชั้นครับ
สี่ชั้นเลยเหรอ
ตอนนี้มีคนตามเรามาแล้วจะมีไกด์เราพาเราไปเที่ยวมาแล้วสวัสดีคุณเมเปิ้ล
ที่นี่มันที่ไหนลูก
สวัสดีฮะ
จี้สวัสดีครับเดี๋ยวให้จี้พาเที่ยวเพราะว่าจี้มาที่นี่บ่อยแล้วที่ที่นี่ที่พามากินมันคือที่ไหนครับ
เราก็จะพามากินอาหารทะเล เดี๋ยวจะพาไปเลือกอาหารทะเลก่อนว่ามันมีที่เลือกเยอะมากเลยของสดๆ
อ่า
เลือกแล้วก็เอาไปให้เขาทำว่าเราจะทำเป็นเมนูไหน
หาดราไวย์จากที่ปะ
ที่เราพักมามุกโก้
ปะมุกโก้มาเมื่อกี้เรานั่งสองแถวมาเหมามาพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
ไปกลับอืม
นี่ถึงข้างหน้าเราไปเลือกอาหารทะเลก่อนเต็มเลย
ไปโอ้
ตอนนี้เราได้วัตถุดิบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปให้เขาทำอาหารแล้วหาร้านนั่งกันว่าจะนั่งร้านไหนดี
อ่า โอเค
เลือกเลือกเลยค่ะพี่เมาส์ร้านไหน
ได้เลย
เนี่ยหลังจากที่เราไปเลือกซื้ออาหารทะเลสดๆมานะเราก็เลือกร้านที่จะนั่งได้เลยตอนนี้
มีร้านเยอะมากเลย
แล้วตอนนี้พอเลือกร้านได้แล้วเขาก็จะชั่งคิดตามกิโลนะชั่งทำแต่ตอนนี้เราซื้อมาสามกิโลมีหอยหนึ่งกิโล ปลาเท่าไหร่อ่ะ
ก็คือรวมๆกันนะเป็นสามโลอ่ะลองลองชั่งดู
ใช่
เนี่ยสามโลเขาก็จะคิดค่าทำสามร้อยบาท
สามร้อยบาทโอเคเดี๋ยวเราไปเลือกเมนูเลย
แค่นั้นเอง นะอ๋อพี่ก็ก็คือว่าพี่จะไม่คิดเงินเพิ่มนอกจากนี้แล้วไม่ว่าจะทำเมนูอะไรอย่างนี้เหรอ
ก็คือสามโลที่สามร้อยก็คือฟรีประมาณสามเมนูค่ะ แล้วก็เมนูที่สี่คือจะเป็นเมนูละเจ็ดสิบห้า
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นโอเค
เจวางตรงนี้ อิ่มแล้วเหรอหนูอ่ะ
โอ้มาแล้ว
มากมาก
อันนี้ซาซิมิ
อ่ะพี่เมาส์
เดี๋ยวยังมีอีกนะยังมีปลาเก๋าอีกนะนี่
ใส่ฟิลเตอร์ให้สองคนก่อน
อร่อยไหม แต่อันนี้ยังยังชิ้นเล็กกว่าตอนนู้นเนาะที่เราไปเนาะ
หิวเหรอ
หิวดิอันนี้หิวมาก
หิวหิว
อันนี้หิวมากพี่เมเปิลเดินไปซื้อกั้งมาเพิ่มนะ
ใช่นี่ไง
แต่ว่าเนี่ยเราแยกทำเป็นกั้ง
เอ่อตุ๊กกั้งทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นซาซิมิ
ใช่ค่ะแล้วก็ อุ้ยเยอะเนื้อเยอะอยู่นะ
เยอะนะดูสิ
เออเนื้อ
มีไข่ด้วยเห็นไหม
อู้ยังไม่ตายเลย
บ้าบ้า
เนี่ย
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่ค่ะยังไม่ตายยังไม่ตายเนี่ยไปดูดิ
ยังขยับอยู่เลย ยังขยับอยู่เลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมกิน
จริงเหรอ
กั้งเป็นแบบซาซิมิเนี่ยคือแบบว่าตัวตัวเนี้ยคือยังแบบสดๆอยู่เลยเมื่อกี้ยังไม่ตายเลยนะ
เออขอชิมด้วย มาพี่จะขอกินชิมด้วย
อร่อยไหม
เด้งดึงๆเลย
อร่อยป่ะอร่อยป่ะ
อร่อยนะเนื้อแบบเนื้อหวานเด้งดึงเลย
อืม อืม เนื้ออร่อยมาก
อร่อยมาก พี่เมเปิลนี่คือจะกินเป็นหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกดิบพวกอะไรกินหมด
ใช่กินทุกอย่าง
จะต่างจากปอยนะครับ
ยกเว้นปลาหมึก
อ๋อเหมือนกันพี่น้องคู่นี้
ไม่กินปลาหมึก
เป็นเป็นคู่ที่ไม่เอาเลยปลาหมึก
ไม่ชอบกินปลาหมึก ไม่เอาเลยปลาหมึกนี่ไม่กินตั้งแต่เด็ก
แต่คือจี้นี่กินพวกปลาดิบพวกของดิบได้
ใช่กินได้เยอะมากชอบมากนี่เดี๋ยวจะมาเทส
นี่ก็ของชอบของแกอีกอย่าง
อืมไปทุกที่ต้องสั่ง
หอยนางรม อืม
อืม
ลอยแรง นี่คือปลาเก๋านะครับเป็นเมนูอย่างที่เราได้ไปหยิบมาจากบ่อเลย
เอาพี่เจให้ข้าวผัดอีกไหม
เนี่ยคือเราอยากกินเมนูอะไรเขาก็ทำให้ได้หมดเลย
ใช่ได้ทุกเมนูเลย
เลือกร้านเอาเลยดีมากเลยอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะโอ้คือกินไปแล้วแบบแนะนำเลยนะไอเนี่ยเมนูอะไรนะปลาเก๋าราดราดพริกเหรอเพราะว่าคือถ้าเรามากินที่ร้านอ่ะมันก็จะรู้เลยว่ามันสดแน่ๆไงเพราะว่าเราเป็นคนไปเลือกวัตถุดิบมาเองเป็นปลาแบบสดๆที่แบบยังไม่ตายอ่ะนี่อีกอย่างหนึ่งที่ถ้ามาทะเลนี่คนเก่งไม่เคยพลาดเลยคือปูทุกอย่างเขากินหมดคนเนี้ย
ใช่ ปลาเก๋าราดพริก มันสดมาก เดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นปูนะ เคยไปหมาเก๊าด้วยกันอ่ะ คิดดูดิ มันแม่งไปถึงหมาเก๊าต้องไปตามหาปูขนให้มัน
เหรอ
เออ
แล้วแกะปูโคตรเก่งอ่ะปอยอ่ะอ้าว นี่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 จวบจับจวบจับจวบจับเลยไหมหวานไหมลูกอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
เอออร่อยทุกอย่างเลยว่ะเราเลือกร้านร้านถูกนะจี้นี่คือถ้าจี้ไม่พามานี่ผมกับปอยก็
ไม่รู้ใช่ไหม
ก็แดกอยู่ในโรงแรม
ก็ก็คงกินแค่ที่
โรงแรม
โรงโรงแรมนะ
ล่องเล
ล่อง ล่องเลลาไว
ลาไว
ล่องเลลาวัยก็คือถ้าใครอยากจะมากินใครอยากจะมากินตามเราก็มาได้นะอร่อย
นั่นน่ะคือไป
ใช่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 
อร่อยอร่อยแล้วก็ราคาโอเคด้วยนะกิโลละร้อยเอง
แล้วก็โลต่อไปหลังจากโลที่สามอ่ะเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
มาก
ใช่ใช่ใช่
คุ้มคุ้มค่ะมามากินที่นี่เลย
คุ้มคุ้มคุ้มมาก คุ้มไหมครับพี่เจคุ้มไหมครับ
มากครับ
<laughs> ตัดภาพมาตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่สนามบินเตรียมพร้อมที่จะกลับกรุงเทพแล้วนะครับเมื่อกี้น้องลืมมีอะไรบ้างอ่ะที่ต้องทิ้งอ่ะ
มีครีมทาผิวไงเพราะว่าไม่คือตอนมาเขาให้เราโหลดได้ไง
ใช่แต่ว่าตอนกลับคนละสายการบินกันนี่ลืมครีมเอ่อจะถือขึ้นเครื่องแล้วก็มีนมสามกล่องนะครับ
โอเคไป
พี่เจเมื่อกี้เขาทิ้งอะไรของพี่เจไปบ้างอ่ะ
เขาทิ้งนมของผม
เออ
ไปต้องกินให้หมด
สามกล่องใช่ไหมแล้วเราแล้วเราทำยังไงเราซัดกันหมดเลยใช่ไหม
กล่องต้องกินให้หมด ก็ต้องกินให้หมด
พี่เจกี่กล่อง
หนึ่งกล่อง
แล้วอีกสองกล่องอ่ะ
พี่ไข่
พี่ไข่กิน
แล้วก็เอาไปครีมโดนยึดอีก
แล้วครีมพี่เจเอาไปทำอะไร
ทาตัว
นี่ทาจนหมดขวดเลยนะมือมันมากเลยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมือมันมากเลยเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เราจะกลับกันแล้วใช่ไหมพี่เจอย่างนี้ดีกว่าให้พี่เจฝากช่องให้พี่พี่เมาหน่อย
โอเคนะครับฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณเมาส์กับคุณปอยด้วยนะครับ
อ่า ทริปที่เรามาใต้คลิปนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากครับ
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับพี่เจ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย